งู เป็นงูเห่าบ่อ่ะงูที่มันมีพิษนี่ก็แบบว่าเพิ่นตัดหัวมันออกบ่
จะถวมทิ้ง
ตัดหัวออกแล้วกินได้เลยบ่
ได้
ป้า
ก็ได้มาเอาก็ได้ให้มันได้
งูเห่าฮะ
คำมามาครบเนี่ยมันเป่าตาตาบอดด้วย
ป้าคันคันคันหมากัดมันนี่ มันเป่าตาคือตากระบอดแม่นบ่สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เนาะ อ่ะมาพบมาพอกับสีป้าหน่ะอันนี้ นั่งในไฟมาเนาะ หน้ามันคือเครือบ อ่า อันนี้ ปิ้งอันนี้กินเนาะ หน้าตอนนี้ชาซีกำลังปิ้งหมู ปิ้งหมูแต่ที่เด็ดกว่าหัน โอ้ อีพ่อเพิ่นได้อีหยังมา เบิ่งนี่ค่ะ
ได้แรงเครือ
โอ้โหเพิ่นบอกว่าแล่นเครือ
ไอ้นี่ถิ่มมันใส่เนาะ
นี่
ใส่หมวน้ำมันบ่อย
แล่นเครือเบิ่งนี่ค่ะ
แรงเครือ
ป้าเป็นตอนเรียบร้อยพ่อแม่พี่น้องมาบ่ทันซ้ำเนาะ
อืม อืม
เบิ่งนี่
อืม
งูสิงเอ้ย งูเห่าบ่แม่ ฮะ แม่นบ่
อืม
งูเห่าเป็นงูที่มีพิษแม่นบ่
เออ
กินได้บ่แม่
ได้แล้ว
อ่าคลิปนี้ก็ขอโทษขออภัยนำคนที่บ่กินงูเนาะ แต่ว่าบ้านๆเฮานี่กินเนาะแม่เนาะ
กินแล้วผู้ใด
แซ่บเพิ่นว่ะยิ่งงูสิงงูหยังนี่อันนี้เพิ่นเนาะเบิ่งแหน่ตอนเป็นโตนะมาบ่ทันมาถ่ายนำบ่ทันพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าชาซีก็จะหยิบให้เบิ่งอยู่เนาะ นี่ฮะ มันคือตอนงู เคยกินแต่งูสิงเนาะตั้งแต่ตอนยังน้อยๆหั้นนะ มึง อันนี้บอกเลยเห็นโตมันก็บ่ฮู้ว่าจักสิเฮ็ดกินจั่งใดแล้วนะ เฮ็ดเมนูแบบเมนูนี่หาบ่เป็น <laughs>
บ่ได้กินแล้วกิน
เออ บ่ได้กินแบบจนจำความบ่ได้หั้นเนาะ อ๋อ
หาเงินแล้วบ่ได้กินจักเทื่อติบ่
ตั้งแต่เจ็ดแปดปีบ่แม่นเจ็ดแปดปีตั้งแต่อยู่บ้านกี้ก็เช้ากินโดนแล้วตั้งแต่แบบว่าอันนั้นนะมึงนี่ โอ้โหเบิ่ง จะจะซูมให้เบิ่งเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ นี่ กินดุอยู่บ่แม่
มันคงได้
ฮะ
ไปเรื่อยกินดูนะ
กินดุอยู่คัน
ได้ได้กับมือกินกับมือ
คัน คันได้คู่มือก็กินคู่มือเห็นว่ะ
อืม
เมนูนี่ชาวสียอมเนาะเฮ็ดนำบ่เป็นเนาะนี่ งู เป็นงูเห่าบ่
อืม
อ่ะงูที่มันมีพิษนี่ก็แบบว่าเพิ่นตัดหัวมันออกบ่
ตัดหัวมันทิ้ง
ตัดหัวออกแล้วกินได้เลยบ่
กินได้
ป้า
ก็ได้เมาก็ได้แหมันได้
งูเห่าฮะ
คำมามาครบเนี่ยมันเป่าตาตาบอดด้วย
ป้าคันคันคันหมากัดมันนี่ มันเป่าตาคือตากระบอดแม่นบ่
ปีนั้นมันครบออกมาเงินเสียบางกระเสียหัน
ป้า
มันครบแล้วก็เขากินข้าวยามพอดีมากก็เอาไปพังทิ้ง
ฮะ
หมาไม่ใหญ่ไปชื่อชื่อฉันนี่แหละ
ขนาดคนหาตีนก็ยังบิดเบี้ยวไปเนาะมันถึกพิษมัน แต่นี่ กินได้ดีบ่นี่แม่
กินได้นั้นเอาผิดมันถิ่มเลย
เพิ่นว่าเพิ่น งูเห่างูที่มีพิษแต่ว่ากิน กินได้ค่ะต้องตัดที่พิษออกแล้วก็มาเฮ็ดอ่ามาต้ม ต้ม ใส่ใบมะขามต้มส้มเนาะ
อืม
ที่แซ่บเพิ่นว่ามึงนี่ อ่า คือเมนูนี่เฮ็ด บ่เป็นนำอีดีเนาะ เป็นแต่แบบว่าได้ชิ้นหมูมาปิ้งกินนี่เนาะพ่อแม่พี่น้อง ยอมนะคะกับเมนูนะนี่ อันนี้คือเมนูของชาวสีมื้อนี้เนาะ ปิ้งหมูพ่อแม่พี่น้อง ซื้อมาแสนหนึ่งเนาะ ปิ้งหมู กำลัง กำลังจะสุกกำลังแหมๆโอ้ เนาะอันนี้บอนครัวเฮา คืออัน ต้องอันนี้ข้างในพ่อแม่พี่น้อง อ่าเนาะเพราะว่าตอนแรกมานี่อีพ่อเพิ่นจูดแล้วก็ลงไปบ่อนนั่นเนาะเพิ่นได้อัน งูเห่าเพิ่นน่ะพ่อแม่พี่น้อง ชาวซีกันเนาะ แบบว่าเพิ่นจูดอัน กองกองไม้กองหยังที่เพิ่นขุดหั้นนะเนาะแล้วมันก็ออกมาเนาะ แต่ว่าเพิ่นเอามากินเนาะผู้ใหญ่เพิ่นหั้นนะเพิ่นแบบเพิ่นเคยกินแต่ใดมาเนาะอันนี้ก็ เฮาก็บ่ฮู้แต่ว่าชาวซีบ่ได้กินนำดอกพ่อแม่พี่น้องเนาะ คือจำความได้ก็บ่กินหั้นนะ แต่ว่าแต่ยังน้อยแต่กี้นะ ผู้ใหญ่เพิ่นพากินผู้ใหญ่เพิ่นเอาให้กินกินเบิดเนาะบ่ว่าจะเป็นอีหยังก็แล้วแต่ งูสิงงูเห่าแล้วก็ อ่า ปิ้งหมาจังซี่นะพ่อแม่พี่น้องก็ขอโทษขออภัยนำเนาะ คือแบบอัน เขาเจ้าอันขายเกียก็เอามากินจังซี่นะ อันนี้เพิ่นครัวเพิ่นกำลังจะต้มเนาะ
เออ
สุดยอดบ่นี่เมนูนี่
เออ
อ้าเดี๋ยว
น้ำมันยาข้างให้เด้อ
อันนี้เรากำลังจะเอามาต้มนี่
เอาไข่มาใส่เลย
อ้าย พ่อแม่พี่น้อง
โอ้ยของแซ่บแน่น พอรับสิ้นได้
ของแซ่บอีพ่อเพิ่นน่ะกลัวลาบซี้นอีกเพิ่นน่ะกลัวเนื้อกลัวอีหยังทั้งสิ้นเพิ่นว่าเนาะนี่ค่ะ เมนูนี่ค่ะ
บีมันก็แตกแล้วอันเราก่อใช้แก้ว
อืมใส่มะขามเนาะ ปกติจะใส่หมดส้มหมดอีหยังหั้นนะ พอตอนนี้มันก็ค่ำจะไปหาป่าทางไหนเนาะก็ย่านไปก็ย่านถึงงูนี่เด้ เบิ่งในพ่อพี่น้อง อือหือ เพิ่นไปลนไฟเนาะแล้วเพิ่นก็เอามาเฮ็ดเป็นท่อนนี่นี่แล้วก็ไปต้มหั้นนะ ยอมเนาะเมนูนี่ อืมเพิ่นบอกว่ากินได้แต่ว่า ทางนี้บ่กล้าฮอดจะอันนี้ เบิ่งอยู่ อ่ะนี่ของเฮาสุกเลยเนาะนี่เมนูนี่
เป็นมือโคเราก็ยังกินได้ โคก็มาตัดออกหางมัน
งู งูเอียน งูป่า งูอหย่างเนาะ
มันคิ้ว
บ่ อัน
มันโก้นะเขามาเอาตัดหางมันนะ
ยังงูอหย่างเนี่ยบ่ได้กินนะงูเขียว แล้วก็งูอหย่างอีก ว่าไหม
กินเบิดอย่างอื่นยังกิน งูเขียวงูปลางูนั่นกินเบิด
เออ อ่า ก็ตกใจเนาะ ตอนเพิ่นถือมานี่เป็นโตเนาะจังซี่ก็บ่ได้ถ่ายเบิ่งใช่ กะโตมันก็ใหญ่ส่ำที่ถ่ายเบิ่งแหละเนาะ เพิ่นหิวมาว่ะ อ่ะงูเห่า อันนี้ก็ตกใจ งูเห่านึก กินได้เพิ่นว่าเนาะเอาพิษมันออกว่ะตัด ตัดพิษมันออกแล้วก็กินได้เพิ่นว่า แต่ผู้ใหญ่เพิ่นก็ เคยกินเนาะเพิ่นกินตลอดจังซี่นะพ่อแม่พี่น้อง นี่เมนูของกะสีมื้อนี้ ปิ้งหมู แมงเมาว่าเดี๋ยวฝนจะตกอยู่บ่นี่พ่อแม่พี่น้องบ่ ฮ้อนฮ้อน
เอาไปก่อนเถอะ
ปิ้งหมู
กูไม่มาชุบเงินมัน มามันจะกินเลย
เบิ่งเฮาก็สิเตรียมเข้าไปกินก่อนเนาะ
แน่ไม่บอกพวกเห็ดนั่นนะ
คือว่าไปอันนั้นมื้อนี้
ไปยัง
ไปเก็บงานมื้อนี้ว่ะ
อืม
ไปเฮาก็เข้าไปก่อน โอ้ยหน้ามันนี่ดีเนาะมันร้อนพ่อแม่พี่น้อง คือจะนั่งกินอยู่ข้างนอกพี่แต่มื้อนี้ค่ะ คือเข้าไปข้างในบ่ไหวเลยอะ มานั่งกินอยู่ข้างนอกพี่แหละเพราะว่าอากาศมันร้อนแฮง มืดแท้เนาะเดี๋ยวเขาไปใต้ไฟก่อนเปิดไฟก่อน บรรยากาศร้อนๆ กินอยู่ข้างนอกพี่เนาะ อากาศมันร้อนแฮงเข้าข้างใน บ่อยากจะว่าเบิ่งหน้าสาวซีกะ เบิ่งหน้าสาวซีก็ฮู้เนาะ เราจะเอาอันนี้มาแส่ก่อน เอามาแส่มา ไป ทุกคนเบิ่ง ปิ้งหมู สิ่งที่ขาดบ่ได้ก็คือส้มเนาะพ่อแม่ <laughs> ขาดบ่ได้คือส้มเนาะ เบิ่งอันนี้ ไปไปทางไหนไปแล้ว คือแบบว่า ปกติเขากินข้าวแล้วเขากินของหวานแม่นบ่แต่ว่าซาซีกิน อันนี้เนาะ กินของส้ม